ให้ติดให้
ทิ้งช่องมาเอาครับท่านผู้ชมส่งทางนะครับตามเหลือจังหวะที่ยังลูกเซฟของโรก้าโอ้
เออแล้วถามเตะบาทเนี่ย
โอ้พี่เกือบสองศูนย์เมื่อกี้นี่
โหหนึ่งศูนย์อยู่ครับ
สวัสดีครับต่อไปเป็นแข่งขันใน
เนี่ยแล้วถามเตะบาท
จ่ายมาแบบ
เซตที่หนึ่ง
แล้วใจ
สวยๆ
ของ
เลย
ให้โรเบอร์
ธันวาส่ง
ยิงมาอยู่
สันครับ ยิงเข้าเป็นเลย
ยิงมาอยู่แสนหาตอนนี้
พร้อมครับ ศูนย์ศูนย์
ที่นั่นคือให้หนึ่งศูนย์อยู่นะครับ
ปกติหลายโพด
เฮ้ยออกบอลมาแล้ว
สองร้อยได้ไหม
ดูครับโรเบอร์สันยิงไปเห็นกัปโป
เจ้าจีนโดนแล้วครับโดนแล้วครับอย่างนี้เจ้าสัน
ให้ไปพอดีเลยครับแต่คราวนี้ของกัปโปนี่วิ่งใส่มาครับ
เออมึงด้วยเนี่ย
โอ้โห
เป็น
ยอดเยี่ยม
ธันวาได้
ลูก
ครับ
แต้ม
จริงๆเลยที่
ยกน้ำ
แต้มแรกเป็นของพิทสันบุญประเสริฐ
มีทางซ้อนมาก็บล็อกได้
โอ้ย
ออเตก้าเข้าไปขอบคุณเลย
บอกจีนรุ่นร้อนนะบอกจีนรุ่นร้อนสวยๆนั่นเนี่ย
เปิดมุมของลิเวอร์พูลครับ
ศูนย์หนึ่ง
คุณล่ะเจ๊เงินมาถ่าย
ศูนย์ต่อหนึ่ง
ตีพันร้อยก็ได้ตีธรรมละว่าตีไรดอก
เอา ทีแผนนี้แน่นอนเลยครับ โรเบอร์สัน
รับดี ยกมา
ตอนนี้เป็นเทรนต์
เสิร์ฟอีกครั้งโดนเกี่ยวเอาแล้วครับเจ้าจีนถึงไหมถึงหน้า
อาร์อาร์โนที่จะเปิดแล้วครับ
ไม่ได้แต้ม
ตะข่ายแล้วก็ตีหัว โอ้โห ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ที่ชมคาเฟ่ได้แต้ม
มัน
เอามาบักหลาแปรขาม
เข้าหาเสาแรก
คนละจังหวะคนละทีครับ
ทำแล้วยังโดนอยู่ครับโอ้โห
เดี๋ยวเปลี่ยนได้แต่ว่าเพื่อนๆอยู่
บอกไว้ได้เขตอีกแล้ว
เออเดี๋ยวมันเป็นต้นเปิดอยู่
จริงจังมากครับโอ้ที่
เพื่อนๆอยู่ไอ้โดนโดนมาขึ้นน้องตัวนี้
หนึ่งเท่า
ฟันได้
เพื่อนๆ
หนึ่ง
เห็น
อยู่
เท่ากัน
บอลก่อนใครครับในจังหวะลูกนิ่งครับ
ไอ้ก๊อฟ
เอาว่าเงินก็หลายแท้
ที่สามในเกมนี้ที่ได้หม่งลุ้นประตูครับ
หลายพูด
ตีหัวยังไงโดนไหม
คราวนี้
ตายตายตายมาสูแล้ว
ที่ชมคาเฟ่ได้แต้ม
เจ้าจีนมาละเอียดเลยครับ
มาสูแล้ว
ที่ขึ้นเกมมาแทนที่ ของที่อังเก้แล้วครับ ย้อนมาใหม่ดีอาร์ส
สองหนึ่ง
เจียนตะกอนมาแต่ตัวชนะเขาอาฉีดไป ห้าสิบบาท
ลูกออก
โรบิก้า
มาธันวาฟาร์มได้แต้ม สองเท่า
ข้างในกันแน่นนะครับของที่โรโดชิวา โรโด พิจารณาที่ที่ดี แทนที่ขวาวอเกอร์ไปครับทุกช่อง
ที่ชมคาเฟ่ได้แต้ม
ตรงนี้ ทันวอเกอร์ทันและเปิดติดฟันไดมาที่แถวสองโรสันตามเก็บเก็บแล้วเปิดสวนนะครับเห็นเป้าไม่ถึงก็ติดอังเก้แล้ว
ไอ้ก็บอกว่าให้เด็กหน่อยให้เด็กผู้หนึ่ง
สามสอง
ดีอาร์สไปผู้จะได้ปล่อยได้ได้เปรียบนะครับ บอลถึงนูเนส นูเนสดวลกับเทรน
มาธันวาฟาร์มได้แต้ม
ย้อนมาล้อล้อแล้วไหลให้กุดูการไปที่อาเก้บอลตัวกระแทกมา
เยี่ยงกันนะครับ เออมี
ติดกระเป็นแบกแล้วหลุดออกหลัง
สามเท่า
แต่มุมของแมนซิตี้ครับ
อ่า สคริปต์ดีตัวใดก็บอกว่านะครับ
มาธันวาฟาร์มได้แต้ม
เรียบ
เริ่ม
เรียบร้อย
ขยับเกมเข้ามาเคาะประตูบ้านลิเวอร์พูลหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับซิตี้ที่เป็นทีมที่ comeback กลับมาเก็บคะแนน
สามสี่
ในแมตช์ที่ตามหลังคู่แข่งได้ มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่
เอาขอแล้วตอง
ฤดูกาลที่แล้วเป็นต้นมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรึกษา
มาธันวาฟาร์มได้แต้ม
ลูกนี้เข้าพบหมับพอดีครับ
ดูกันนะครับ มาที่เสาแรกครับติดฟันได้มาแถวสอง บ็อกเกอร์มาตั้งที่นูเนส โฟเดนโฟเดนยังได้อยู่ครับต่อฤดูการเล่นฤดูการไหลต่อให้โฟเดนโอ้สไลด์ตาม
ห้า สาม
แตกไหมเจ้าจีนเอาตัวรอดได้ครับสุดยอดจริงๆ
ย้อนมา ฤดูการให้ใหม่ให้ผู้เล่นใหม่ตรงนี้มีโร
ที่ชมคาเฟ่ได้
โอ้โ
ตันมาตั้งนะ
แต้ม
ห
ครับหลุดออกหลัง
โอ้จีนตองเตะ
มันกดดันสุดๆเลยครับ
ไม่ได้ใช้พวกตัวปีกที่มีความเร็วจัดจ้านนะครับ
จริงร้ายมาก
สี่ห้า
เปิดให้นูเนสไปอยู่ด้านซ้ายครับแต่ก็ ยังไม่ได้
ลูกออก
ละเลยสร้างความกดดันให้ฝั่งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
มากสักเท่าไหร่ แพ้สเปอร์นี่เก้าครั้งนะครับในการคุมแมนซิตี้ครับกวาร์ดิโอล่าส่วนลิเวอร์พูลนี่ก่อนหน้านี้แพ้ไปแปดครั้งนะครับ
หก สี่
เป็นสองทีมที่ได้แพ้ห่างที่สุด
ได้โอ้ยยังไง
ลูกออก
โจโกเมส
พี่ชมคาเฟ่ได้แต้ม
สะดุ้งเลยครับหันกลับมานี่
เป็นการพบกันระหว่างชินชมคาเฟ่ไปแล้วครับกับน้องธันวา
กินร้อนๆเลยก็บอกเสือกินลูก
นูเนสถึงตัวแล้วโอ้โห
ฟาร์ม
หันมาค้อนใส่เคเลเฮอร์เลย
ห้า หก
ห้าต่อหก ตัดดียังได้อยู่ยกขึ้นมาแล้วก็โอ้ย
โจเมสด้วยนะครับจังหวะนี้ก็
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
โดนตัวไปเต็มไม่ได้
จังหวะนี้เกือบโดนบล็อกของเจ้าจีนครับ
ไว้ยำ ข้างหน้า อย่าพักนะครับซาร่าเจออาเกตตามประกบติดคู่กัน ทางที่ดีอาร์ส
เจ็ด ห้า
เจ็ดต่อห้า
อ๋อ
เจสัน
ผมมาได้บอกก็ไปจีนไปก่อนแล้ว
ทางลุยส แตะตัวไป
เสิร์ฟดีเจ้าจีนรับ
นะใส่ก็มา
วอ
สวย
มานะผม
ลเกอร์
มากลูกแรกดี
ไปไปนะไปบอก
โดนโถมมาก็
ยังไง
กลางสูงนะครับ
ชมคาเฟ่ได้แต้ม
มันหลากหลายจังหวะจริงครับเจ้าจีน
ที ดีอาร์ส
ไม่ว่าจะตีหัว
โอเคเห็นเสียงอ่ะมัน
ลุย
ไม่ว่าจะ
จะไป
ซิวา
ปาดนะครับ ครบเครื่องจริง
ทีอาเก้ กุนกัน
หก
แบโดซิวา
เจ็ด
หาล็อกมาได้หาแล้วหาแล้วขยับแล้วครับแบโด ออกมาที่ลุยสขวาวอลเกอร์มามา
อยู่ที่เจ้าสัน
โอ้ยไม่อยากหรอก
ตีล็อก เปิดมาให้กับเบโด
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
คงแข็งแรงยอด
ซิวาแต่ลูกนี้
พาเขาสาม
เยี่ยม
ชิงถ้าเสาสองมันหลุดไปหน่อยครับว่า
ร้อยเมียกลับก่อน
ขึ้นมาเองเลยนะครับจากการ
แปดหก
รับบอล
นี่ครับ
แปดต่อหกครับสอง
ตั้งแต่ปลายเท้า
กินเขาดีกว่า
คะแนนตรงนี้
เลยครับบาร์นาโดซิลวาครับที่ไถลงไปรับบทหมายเลขหกนะครับ แล้ววอลเกอร์หักคืนกลับมาให้เปิดหนีคนร้ายได้แต่
เกือบเกือบกันแล้วครับ super save ครับตรงนี้โอ้โห
ตกแล้ว
เงียบนะ
เกือบโดนถ้วยครับเกือบไม่มีใครได้รับครับ
เปลี่ยนนะครับให้บาร์นาโดซิลวากับมาเนราคันจี้นะครับ เป็นตัวโฮลดิ้งมิดฟิลด์คู่กันครับ
เจ็ดแปด
จากลิเวอร์พูลครับโอเคเอาพื้นได้
ยอดเยี่ยม
ทางด้านมาคุณยาส
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
รบกวนนะครับใครที่อยู่หลังสนามนะครับ
ทางเดซิวา ไม่เอาครับชนได้ชนได้
เข้าไปกดไลค์กดแชร์
ซาร่าลิเวอร์พูลซาร่าเหลือลูกนี้
นะครับการถ่ายทอดสดของเซียนตะกร้อด้วยครับ
โอ้ย ว่า ยังยังแค่หนึ่งศูนย์อยู่
เก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ด
โอ้โหลงโทษไม่สำเร็จครับซาร่าซึ่ง
กระแทกไปที่ขาขวาเจ้าจีนรับดี
ลูกนี้ ไปหาที่โซบสไลครับ บาร์นาโดซิลวารอดตัวไป
แล้วก็ ลูกคมมันเร็วจริงๆครับลูกปาดของ
พี่ชมคาเฟ่ได้แต้ม
แล้วลูกนี้สั้นไปครับให้อาคันจี้ครับซาร่า
เจ้าจีน
ฉกได้เห็นโซบสไลแล้วนะครับ โอ้โหความมั่นใจตรงนี้
ได้กันอะไร
แล้วยิงโด่งไป โอ้โหแล้ว
แปดเก้า
ครับลิเวอร์พูลที่ควรจะได้ประตู
แปดต่อเก้า
ที่สองนะครับแต่ยังไม่สำเร็จครับ
อะไรใส่คือ
ครับหนึ่ง ยกขึ้นมาสัน โอ้โห
ลูกดี
ต้องดูว่าไปต่อท้ายเกมนี่ราคาที่ต้องจ่ายหรือไม่กับโอกาสพวกนี้ที่ปล่อยทิ้งขว้างไปนะครับ
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
วอลเกอร์ไหลมาลุยส ที่ ต้องเจอกันใหม่แล้วครับ
สิบแปด
อืม
ไกลหน่อยมาอยู่นะแบบ
ชักอีกแล้วโอ้โหดีที่ดีอาร์ส แก้ได้
มันก็มาอีก
มีทางซ้าย
รับดียกขึ้นมา
นูเนสเก็บ เพื่อจะล้ำหน้ามาเก็บนะครับ
อุ้ย
พี่จุนคาเฟ่ได้แต้ม
ทำฟรีคิกของลิเวอร์พูล
จะลองเท้าซ้ายเหมือนกันแล้วครับเจ้าสัน
มีเปลี่ยนตัวครับ ฝั่งของทีมเยือนขยับก่อนเข้า
สมเป็นคู่ชิงครับ
เก้าสิบ
ในครับ
ความสูสีดีเหลือเกิน
เอาละครับพวก
เก้าต่อสิบเจ้าจีนทำยังไง
จอมเลยนี่ก็ส่งมาทีละสองเลยนะครับ
กระแทกไปที่ขาซ้ายรับดีมากยกขึ้นมาสูงๆเลือกเล่นได้
มีเมสซี่โดนใบเหลืองไปแล้วด้วยนะครับ
เสีย
โอ้โห
ตะข่ายพี่จุนคาเฟ่ได้แต้ม
แม่งบ่เบิ่งไอ้เมื่อกี้นี่
พร้อมกับบูคากิโลแกรมครับ
เออดีแล้วละไอ้ กล้าเล่นซิตี้ด้วยเหรอ อยู่ด้วยกันไม่ได้พี่ลงไปแมนซิตี้
โดกู
นี่
ครึ่งลูกยังไม่มีใครกล้าลองเลย
นิดเดียวครับแต้มยังเท่ากันครับตอนนี้
ลงมา
ได้ลุ้นแล้วครับห้าแต้มสุดท้ายจะเป็นยังไง
เล่นไปพร้อมๆกับ
รู้ป่ะมันจะโดนอยู่แล้วเนี่ย
ซาบินโญ่ครับ
ไม่มีหรอก มีแต่สี่ห้าศูนย์เลย
สิบเท่า
ยิงฝั่งเดียว
สิบเท่ากันพุทธศักดิ์บุญประเสริฐเสิร์ฟลูกนี้
เก่งทั้งขวาและซ้ายเลยนะครับ
เจ้าจีนรับดีมากครับ
พี่จนคาเฟ่ได้แต้ม
เอาละครับเจ้าจีนพลิกมานำสิบเอ็ดต่อสิบ
ไม่ดี ไฟไม่ดี
เออบอลยาวมา
สิบเอ็ดสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบ
บอลลงพื้นคาโป
ใช่ถ้ามองด้วยตาเปล่าอะดี
ไม่ขานครับ
แต่ถ้าภาพไม่ดี
ขอทุ่มของแมนซิตี้
เสิร์ฟไม่เข้าครับ
ธันวาฟาร์มได้แต้ม
นี่แหละครับเกมมันกดดันครับ
พยายามจะเร่งเกมนะครับทีมเยือนเวนดิอาส
สิบเอ็ดเท่า
สิบเอ็ดเท่ากัน
เอโดซิวา
พุทธสัน
ผ่าล็อกขวาง
จีนเปิดดีมาก
เดียเก้
โดนไหม
โดกู
พี่จนคาเฟ่ได้แต้ม
มาคลองบอลหนีทนได้ยกข้างในมาหาโดกูล็อกย้อนมาที่ วอลเกอร์ เซมิโยบ้าง
สิบสองสิบเอ็ด
วนมา เบอร์โดซิวา มาที่วอลเกอร์ ซาบิโย
โอ้โหลูกนี้สุดยอดจริงๆ
หาล็อกล็อกบอลหาจังหวะ
ธันวาฟาร์ม
ครับ
หาของฮา
ได้แต้ม
โอ้โห
ลันด์ฟานไดสองเมสเตอร์เคลียร์มา
ยังไม่ยอมครับเจ้าสันตามมาสิบสองเท่ากัน
เคลียร์มาแล้วที่อาร์ดักไม่ได้ครับบอลถึงโดกู เอาลงพื้นหนีก็พยายามจะทำบอลลั่นหลุดออกข้างไปเองหรือว่าจะเล่นฟาวล์ ผู้ตัดสินมันจะไม่ให้แบบนี้
สิบสองเท่า
บอลทุ่มของลิเวอร์พูล ทุ่มอะไรครับแมลิสเตอร์เล่นกลับไปแบกโคสวานขึ้นมา
สิบสองเท่า เสิร์ฟดีมากเจ้าจีน
แบก ลงย้อนหลังไปหน่อยเป็นโดกูที่บอลไปคลองได้
โดนไหม
แล้ว ยกข้างใน
พี่จุนคาเฟ่ได้แต้ม
โดน โคสวานไปตัดทำฟาวล์ลูกฟรีคิกของแมนซิตี้
โดนครับสรุป โดนปากผม
พยายามเล่นครับโดกู เดินมาก็โชว์ของแล้วครับลูอิสครับมาโฟเดนโฟเดนหาจังหวะหาจังหวะง้างง้างไม่ได้เพื่อน
สิบสามสิบสอง
ล็อกได้อยู่ครับโดกู
สิบสามสิบสอง
ล็อกอ่ะล็อกแล้วมามาถึง
โอ้โหลูกนี้
ธันวาฟาร์มได้แต้ม
ฟาโกแล้วฮาลันติดบล็อก
มีสับขาหลอกและเสิร์ฟซ้ายครับ
ลูอิสล็อกมา ครับโฟเดน
สุดท้ายเสิร์ฟแบ็คครับ
โดนไหลโดกู โด กูยึกยักหลอกแล้ว
นี่นะครับมันต้องกล้าทำกล้าคิด
ติดบล็อกโคเดนข้อสอบไปมาเป็นลิเวอร์พูลเบียร์
กล้าเอามาใช้ครับ
สิบสามเท่า
ได้นะครับ คาร์แบกให้ซาร่าซาร่าไหลมาบอลถึงโคสไลน์แล้ว คาร์แบก เจอวอลเกอร์เปิดทิ้งหน้ามา
ทิชนคาเฟ่ได้แต้ม
มาโปกับดิอาสดิอาสเดี๋ยวออกไปด้านข้างได้แล้วตรงนี้ซาร่าปล่อยเอาทุ่มเลยครับ
ยอดเยี่ยมเลยขึ้นแท่นแล้วครับเจ้าจีน เอาแล้วจะมีดิวไหม
ลิเวอร์พูลก็แกะออกจากบ้านไว้ได้ครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกมสิบสี่สิบสาม
เอาครับลิเวอร์พูลลงมานี่เริ่มคุกคามแนวรับของ
สิบสี่สิบสาม
เจ้าถิ่นได้ทันทีนะครับ
เสิร์ฟโด่งๆลูกนี้
แต่ไม่ทันแล้วมิโยเล่โอกาสลุ้นจบงานที่ดีหนแรกในเกมไปเมื่อ
รับดีมาก โอ้โห เตะ
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
สักครู่ครับแต่ยังติดบล็อกอยู่
เตะเข้าข้อดีเหลือเกินครับ
ขอขึ้นมาที่สโมสไลติดลูวิสไม่ได้แฮนด์บอลอาครับลูวิส อาส่งขึ้นมาขวา
เอาละครับดิวขี้ไม่เกินสิบเจ็ดคะแนน
ให้ตรงนี้ เทโอไม่ฟาวเป็นดิอาส พามาได้มีตามด้วยครับ
ดิวไม่เกินสิบเจ็ดคะแนนสิบสี่เท่า
มีจังหวะ คนเดียวก็ ไปครับดิอาสแหวกเข้าในแหวกไม่ผ่าน วอลเกอร์บอลทุ่มหัวลิเวอร์พูล
ยอดโอ้โหเจ้าจีนเลือดเย็น
ทุ่มเอง
ทิชนคาเฟ่ได้
เหลือเกินลูกนี้
ครับดิอาสตั้งที่โรเซน
แต้ม
ย้อนมา
เล่นมาจนรู้หมดแล้วฮะว่าต้องใช้ลูกไหนเล่นยังไงครับเจ้าจีน
ฟันได โกเมส สั้นกับเทน
สิบห้าสิบสี่
ย้อนคืน
เปิดดี
มี ฟานไดนะครับโรสัน
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
ถึงเส้นหลุยส์ดิอาส
สิบห้าเท่าครับ
ให้เมสเตอร์ถึงหลอกหลอกกับแฟนแล้วทิ้งต่อ
เอาละครับเริ่มวัดลูกเสิร์ฟแล้วครับเจ้าสันลูกนี้
หาบอลมา ทางขวาโซสไลด์
สิบห้าเท่า
บอลได้แล้วแทงที่ซาร่า
สิบห้าเท่ากัน
หาจังหวะใหม่แล้วครับซาร่ามันจะมาที่โซสไลด์มันจบมันจบมาก็ติด
รับดี
โดยดิอาสขอแถวสอง โอ้โหมีเคบอลครับ
โห
ทิชนคาเฟ่ได้แต้ม
โซสไลด์ ตั้งมาให้กับทางเทนเปิดแล้วก็ติดดิอาสอยู่
หลากหลายจริงครับเจ้าจีน เดาทางยากครับ
มาใหม่โซสไลด์มา ตรงนี้ถึงในการเล่นตัวล้ำหน้าแล้วครับ
คนหรือปลาไหลครับไหลเรื่อยดีจริงๆ
โอ้สามมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลก็ทำงานอย่างไหลลื่นดีเหมือน
สิบหก สิบห้า
เอาละครับ set point
กันนะครับกราเฟนแบร์กแมคลิสเตอร์แล้วก็โซบอสไล
เสิร์ฟลูกนี้เปิดดีมากเข้ามาหน้าตาข่ายแล้วก็
เป็น คนหวานด้วยครับ
โอ้โห
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
ผลงาน
สิบหกเท่าครับ
โบเว่นโคโลตูเร่ก็ดีแต่ก็ยิงก่อน
ดิวห้าได้ไหมกำลังสนุกเลย
ฮาแลนด์ขยับนะครับบอลทิ้งมาน้ำหนักดีด้วยแต่ว่าได้ยังแม่น
สิบหก
อยู่ที่เจอที่โกเมส
เท่า
สิบหกเท่ากัน
วางคืนบ้างครับให้ซาร่าตรงนี้หลุดออกข้างครับโกเมส
โอ้โหหลังเท้าซ้ายได้ไหมโอ้โหเอาละครับ
ทิชนคาเฟ่ได้แต้ม
วันนี้นี่
สิบเจ็ดสิบหกเกมเส้นหลังครับ
ชั่วโมงเศษๆที่ผ่านมาฟาน
เซตแรกเจ้าจีนครับ
เปลี่ยนแดน
ไดค์ โชว์
ในเซต
เอาชนะ
ฟอร์มเลย
ที่หนึ่ง
ไปก่อน
ทิชนคาเฟ่ชนะสิบเจ็ดสิบหกในกีฬาพักครับ
น่าจะเป็น กองหลังระดับท็อป
ซิตี้มาอากันจี้
เอาละครับเซตแรกเจ้าจีน
มาซ้ายขวา
นะครับทำได้ดีกว่าแต่ดีกว่านิดเดียวครับไม่มีความต่างมากครับ
ให้มาเปิดมาครับ วอลเกอร์
สูสีจริงๆชนะกันแค่ความได้เปรียบที่ใครเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟหลังแค่นั้นเองนะครับ
ไหลต่อโฟเดน โฟเดนพลิกไม่ได้ครับหลุดมาตามทีเลยครับดิอาสมา
หนึ่งคะแนนเท่านั้นเอง
อากันจี้
นะครับคู่บอล ให้ไอ้ถามสันๆได้บอกคู่บอล
ลุย แปลกๆโดนดักได้อาครับบอลถึงซาร่าซาร่าทางซ้ายของโปไม่ให้ไปเองไปเองครับซาร่าโดนโดนยอกซ้ายลูกนี้ครับไม่เข้ากรอบครับว่า
ตัวขึ้นไปยังวะ ว่าพี่มันนะ โอ้ยรอ
ตรงนี้ยังไม่ใช่มังแล้วครับโมซาร่า
พยายามเหลือเกินที่จะทำให้ได้ด้วยตัวเองนะครับซาร่า ลากตัดจากขวาทะแยงมาเลยครับแล้วบอลบิดหนีกรอบออกไปนะครับ โมซาร่าที่ทำประตูทีมของเป๊ปได้สิบเอ็ดลูกในทุกรายการครับมากกว่าผู้เล่น
หมดเวลาพักครับ
คนไหนๆเลยนะครับนับตั้งแต่กวาร์ดิโอล่ามาคุมแมนซิตี้
ในเซตที่สองที่ชนคาเฟ่ส่ง
บอลจากหน้าบ้านของแมนซิตี้ครับโอเดก้า
ลงสนามครับ
โดนบีบแล้วครับ ต่อด้านข้าง อาเก้
พร้อม
มีพื้นที่ด้วยอาเก้ โดกูขึ้นมา แล้วเปิดเปิดมาเที่ยวนี้ฮาแลนด์หลุดไม่ถึง บอลระลึกเลยครับ
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
แม่นจริงๆเลยครับ
แล้วเอาลงมานี่ก็ยังต้องเผชิญหน้ากับคู่เซนเตอร์ลิเวอร์พูลอยู่นะครับเพราะว่าอยู่ห่างเพื่อนเยอะครับฮาลันด์
หนึ่งศูนย์
เฮเลอร์ เลือกทางขวาแล้วครับ ติดอาการจี้แล้วโดกู เล่นได้
โอ้โหเจ้าจีน
ที่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
แก่งเหมือนกันครับแล้วตรงนี้ซาร่ามาแย่งแย่งไม่ได้โดกูไปต่อ
จุดเด่นเลยคือ รู้ ว่าต้องเล่นลูกไหนนะครับ
ยาครับมีแบกมาบางทางแย่งบอลไปครองได้ลิเวอร์พูลได้บอลบอลขึ้นเกมแล้วครับ
หนึ่งเท่า
หนึ่งเท่ากัน
แมนเชสเตอร์ ชนจ่ายสั้น บอลถึงโดกู
โอ้โหได้ไหม
เสีย
โดกู
ลูกอ้อม
เจอกระโถนที่ทางหน้าไป
ที่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
ฝั่งนี้นี่ได้บอลเยอะนะครับอีกฝั่งซาบินโญ่ยังไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่
หนึ่งสอง
หนึ่งต่อสอง
แต่จุดหนึ่งที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องระแวดระวังนะครับก็คือ กราเฟนแบร์กครับตัวตัดเกมที่โยนไปเหนือไปแล้ว
ออกครับลูกนี้โอ้
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
เจ้าจีนจะได้เปรียบอยู่แล้วครับตัดสินใจปาดออกหลังครับลูกนี้
อาเก้ขึ้นมา ฮาลัน บางบางแล้วย้อนไปที่โดกู อาเก้ ถึงโดกูแล้วครับ แล้วช่องของโรซิวา
สองเท่า
อาการจี้
สองเท่ากัน
มาถึงลูดิอาส
ไม่ข้ามครับเอาแล้วครับ
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
กลับมาเท่ากันทุกอย่าง
ขวาซาบิโยครับซาบิโย
เกมเสิร์ฟของน้องธันวาฟาร์ม
บอลถึงกับกาโป
พุทธสันบุญประเสริฐ
ย้อนมา
สันสารคามสันสปปลาวหลายชื่อเหลือเกิน
ลูดิอาส
สามสอง
เปลี่ยนไปที่วอลเกอร์
สามสอง ยอดเยี่ยมลูกนี้
ขึ้นหลังซิตี้ไม่ถึง
มุมแคบๆเจ้าจิน
ที่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
บอล ซาบิโยเลี้ยง
กดเต็มฝ่าเท้าเลยครับ
ตัดในช่องพาลุยยาวกับโดนดักได้เลสเตอร์แล้วลิเวอร์พูล
มีลูกปาดที่ไร้กาจนะฮะเจ้าจีน
เลสเตอร์เปิดหาซอกมาไม่แม่นอาคากิเก็บได้โดนแย่งคืนบอลทาง
สามเท่า
ฝั่งของกาโปแล้วตรงนี้โซบสลาให้ยาทางขวา
สามเท่ากัน
ลูกออก
มีครับ
นิดเดียวครับ
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
ยังทันครับบอลถึงเทรนต์เทสให้บอลอยู่ช่วงนี้ของทาง
สี่สาม
โมซาร่าเข็นมาแล้วให้มาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ลูกสองลูกสองลูกสองมือพยายามยก
โอ้เจ้าจีน
ยกแล้วหาจังหวะตวัดแล้วติดบอลอีกทีครับโอ้โห
เร็วมากครับโอ้โห
ที่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
ออกเต็มครับ
ที่ว่าล้ำหน้า
ได้ยินเสียงเชียร์นะครับเจ้าจีนเอาจริงเลยครับ
นึกว่าล้ำหน้าไปแล้ว
โอ้
เอา
โห
นึกว่าเชียร์ตะกร้อนะครับ
ดูครับชุดแรกของลิเวอร์พูลครับดิอาสดึงจังหวะได้เยี่ยมมากจริงๆครับแล้วตั้งตัวรับสู้ต่อ
สี่เท่า
สี่เท่ากัน
แล้วไหลมาลูกนี้ซาร่าเหนือไปก่อนแล้ว เฟอร์กูสันก็ปล่อยให้อเล็กซานเดอร์โรได้ยิงก่อนนะครับแล้วติดบล็อกดิอาส
โอ้ หลังเท้าซ้ายเจ้าจีน ล้นไหม
ที่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
ซิตี้ขึ้นเกมใหม่ที่เบโดซิวาแล้วครับ อาเก้
เปลี่ยนส่งครับ
เดินมาที่อาการจี้ ดิอาส
ห้าต่อสี่
สี่ห้า
สี่ต่อห้าครับขออภัยมีความต่างนิดนึง
โฟเดนขอคืน
โดนนะครับ
ที่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
มาที่ลูดิอาส
นี่นะ
อากันจี้
ละเอียดจริงๆครับคู่ชิงของเรา
สายดูกูขอแล้วครับอากันจี้ ให้มาที่ลุยส์ แล้ว กักโกแหวกมีเสียบอลให้กับลิเวอร์พูลครับแล้วเปิดบอลเทนให้
หก สี่
หกต่อสี่ครับ
ให้ดิอาสแต่ออเตก้าอ่านอยู่แล้วครับเคลียร์ทิ้งได้ทันขอขึ้นของลิเวอร์พูล
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
นี่นะเจ้าสันล็อกดีเหลือเกินครับต้องหาจุดเปลี่ยนให้ได้ครับ
คอยออกมาตัดบอลอยู่ตลอดแบบนี้นะครับสเตฟานโอเตกา
นั่นก็คือลูกเสิร์ฟนั่นเอง
เริ่มมีเคลื่อนไหวแล้วครับ
ง่ายๆครับเสิร์ฟพลิกตะข่ายลงไป
ของเจ้าถิ่น
มีพื้นที่ในการสวนกลับแบบนี้ดาวินนูเนสก็
ได้แต้มเลย นะครับนี่คือทฤษฎีที่ดีที่สุด
น่าจะได้ใช้ประโยชน์จากเขาแล้วครับ เกือบ สิบห้า ปีนะครับที่แอนฟิลด์ที่ถ้าหากลิเวอร์พูลนำแล้ว
ห้า หก
จบครึ่งในเกมลีกนี้พวกเขาไม่เคยถูกทีมเยือนแซงกลับมาชนะได้เลยนะครับ
แกสเตอร์
โอ้โหโอ้โห
ที่โกเมส
ยังไง โอ้โห
ออก
เลือกเปิดขึ้นแนว
ที่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
ให้กับทางดีอาร์สตรงนี้ยังไม่ฟาวไม่ฟาวก็ลุยส์
สู้กันสุดมันเลยครับ ทุ่มเทจริงๆครับทั้งคู่เลย
มาตั้งเกมครับขึ้นมาเลี้ยงมาที่ ลูดิอาส สั้นๆกับเซมิโยแกะคืน เอาบอลไม่เข้าน่าจะต้องมาจัดขบวนกันใหม่ครับของทางแมนซิตี้เซมิโย
พร้อมครับ
โฟเดน
เจ็ดห้า
เจ็ดต่อห้า
มาที่อาการจี้ สายอาเก้ไหลต่อลูกู ลูกู
ที่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
ส่งเทนจี้ตรงนี้อาครับตามตามทันนะครับ มีเส้นหลังโยกใหม่เดินบล็อกได้อยู่พลิกมาพลิกได้อาครับอันนี้ครับแบก
ห้าแปด
ล็อกล็อกเปิดมาติดฟานได
เสิร์ฟไปที่ขาซ้ายเจ้าจีนลากเข้ามา
ยังไม่หนึ่งทันแถวสองอาเก้ตั้งมาอีกทีนึงตัวเองไม่ได้นะครับอืมเทรน
ที่ชนคาเฟ่ได้แต้ม
ตกไปลูกนี้ติดอาการที่ตัวสองกับแบกเก็บได้ เก็บแล้วให้ซาร่ามาที่โซไซซ้ายรอตัวเราโซไลให้บอลถึง
เก้าห้า
คาโก ไหลไม่ไหลครับมาได้ได้ซัดตรงนี้ก็ติด
เก้าต่อห้า
ติดของทางโอเดก้า ลูกสองยังไม่มาแล้วครับ
สู้อยู่ครับเจ้าสัน
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
มาสี่ห้าคนได้จบเลยครับแต่ว่าก็ ยังเอาประตูเพิ่มไม่ได้ครับลิเวอร์พูลครับตอนนี้เกมเปิดแบบใครอยู่ใครไปแล้ว
หกเก้า
หกต่อเก้า
ซิตี้ขึ้นเกมลูอิส
ชิดชนคาเฟ่ได้
เจ้าจีน
มาที่
แต้ม
วอลเกอร์แล้วครับ
ดีจริงครับ
อาคาจี้
สิบ
อาเก้ อาคันจี้
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
ค่อยๆดีแดงขึ้นมาแล้วครับดิอาส รูเบนดิอาส ช่องของโฟเดนเอามาซาบิโย
เจ็ด
จี้ใส่โรสัน
สิบ
ผ่านได้ผ่านแล้วเปิดเปิดมาติดฟันได้ครับโรสันคืนมา คืนมาลูดิอาส
ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
หักแล้วตรงนี้ไม่ฟาวไม่ฟาวก็บอลที่รูเบนดิอาส บอลของแมนซิตี้แล้วครับอาคันจี้
สิบเอ็ด
มีช่อง
เจ็ด
ออกไปหาโดกู เอาลงพื้นที่ใช้กระชากที่หลังแล้วล็อกล็อกลูกนี้ย้อนมาให้กับเบโดซิวา เบโด
โอ้แข็งแรงมากตรงนี้
ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
อาเก้ ไหลมาโดกู โดกูโดนเข็นแย่แย่งไม่ได้แล้วตรงนี้เปิดขึ้นหน้าซาร่าซาร่าแทงมาดิอาสย้อนหลังมาหน่อยครับแต่การที่เก็บได้ซิตี้เดินหน้าขึ้นมา
เดี๋ยวส่งครับ เจ็ดสิบสอง
รูเบนดิอาส ย้อนที่อาการจี้
ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
ครึ่งหลังซิตี้ก็เริ่มเหนือกว่านะครับครึ่งหนึ่ง
สิบสามเจ็ด
โอ้โหจังหวะสองได้เหนือกว่าเลยนะครับ
อาเก้ อาการจี้ ข้ามมาหาซาวินโยหาซาวินโย
น้องธันวาฟาร์มได้แต้ม
ขึ้นแล้ว ยังไม่เปิดยึกยัก จะหาทางขวา โยกไปโยกมาแล้วเปิดเปิดไปหาฮาแลนด์ก็ติดตูเบสบอลแถวสอง
แปดสิบสาม
สามครับ
แถวสองไม่มีใครครับโฟเดนโฟเดน
กลับมาจีน
ไม่ทัน
โอ้โห
มาถึงโลก้าได้ครับ
ชิดชนคาเฟ่ได้แต้ม
ขึ้นมาเอาจริงก็สามแต้มสุดท้ายนะครับเจ้าเจเอ้ยเจ้าจีน
วิดิอาส
นักกีฬาแต้มเดียวเกมสิบสี่แปด
เดซัว
match point ครับ championship point ครับเจ้าจีนเสิร์ฟโยงหลังไปเจ้าสันรับด้วยซ้ายเข้ามา
แต่ไม่กล้า คายบอลไปเสี่ยงเลยครับ
ยกลูกนี้ยังสู้อยู่ไหม
เขาทันกับอาเก้
ยังสู้ให้โดนเกี่ยว
ถึงโดกู
เจ้าจีนจะเอาเกมตรงนี้เลยไหม
ยกใหม่ผ่านได้
สุดยอดยังได้อยู่เจ้าสัน
ผ่านเซฟได้ให้ติดก็พลิกแบก
ขึ้นมา
มาทางของอาเก้เดี๋ยวหน้าใหม่ของ
โอ้โห
ชิด
แมนซิตี้
ปรบ
ชนคาเฟ่ได้
แล้วครับ
มือกับ
แต้ม
เบโด
แชมป์
สิบ
ซัว
ของเราเลยครับ
ห้าแปดเกม
โฟเดนโฟเดนถึงโดกู
สุดยอดจริงๆครับ
โดกูย้อนอา
โอ้โห
ในเซตที่สองชิดชนคาเฟ่ชนะสิบห้าต่อแปดสรุปผลการแข่งขัน
เก้ โชว์พื้นอย่างเดียวเลยครับ
ชิดชนคาเฟ่ชนะสองต่อศูนย์เซตพักมือครับ
เบโดซัวยกมาให้โดกู เปิดกระเทนใหม่ช่องของโฟเดนลูอิสลูอิสติด เลสเตอร์แล้วตรงนี้โซสไลด์โดน